ประสานเนื้อหา ประสานแนวคิดกับคุณภาพชีวิตที่ดี ขอเชิญรับฟังรายการสรรหาเรื่องมาคุย โดยเจี๊ยบภูวดล
สวัสดีครับคุณผู้ชมและก็คุณผู้ฟังที่ติดตามรับชมรับฟังผ่านช่อง YouTube นะช่องนี้ ชื่อช่องว่า Yossares Channel และวันนี้ก็เป็นหนึ่ง EP ที่น่าสนใจ พลาดไม่ได้เลยวันนี้นะครับ ในวงการฟุตบอลเนี่ยพลาดไม่ได้เลยกับเขาเรียกว่าปรมาจารย์คนนี้นะฮะเดี๋ยวเอ่ยชื่อเนี่ย นะก็เพื่อนๆนักฟุตบอล นะก็ต้องร้อง โอ้โหเอาหมอผีคนนี้มาได้ยังไง <laughs> ทำไมผมต้องเกริ่นอย่างนี้ฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นตำนานเลยนะครับนะเป็นตำนานเลยเอาละนะเรามาทำความรู้จักกันนะครับ จริงๆนะท่านรู้จักอยู่แล้วล่ะ นะเราก็จะมาเปิดตำนานกับนักเตะฟุตบอลคนนี้ สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวเองหน่อยครับอาจารย์ครับช่วยแนะนำตัวเองหน่อยฮะ
ครับเชิดศักดิ์ชัยบุตรครับ
โอ้โห เป็นไงล่ะ นะครับนะคำว่าเชิดศักดิ์ชัยบุตรนี่ นะมันก็ต้องมีตำนานเล่าต่อกันไปแหละนะครับ แล้วตอนนี้พี่เชิดจะไปไหนครับพี่เชิดเนี่ยจะไปไหนครับ
วันนี้เป็นวัน ฟุตบอล ทหารอากาศ ซึ่งพวกอดีตทีมชาติ
ครับ
แล้วก็รวมทั้งปัจจุบันด้วยมั้งก็คงไปกัน200-300 คน
โอ้วันนี้ไปรวมตัวกันนะฮะที่สโมสรทหารอากาศนะฮะ
นะครับ ครับ ใช่ครับ
ทางรายการสรรหา
สนามทูปเตมี
ครับทางรายการสรรหาเรื่องมาคุยโอ้โหได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับและวันนี้ก่อนอื่นเนี่ยนะครับนะผมขอกระทุ้งคำว่า โค้ชหมอผีก่อนมายังไงเนี่ย
อ๋อ ก็ คือตอนนั้น ตอนที่เล่นเนี่ยใครเขาก็ ผมก็เป็นปีกซ้ายมหาภัยยอดเบสเมืองไทยนะครับ พอได้เป็นโค้ช ก็ รูปลักษณ์มันก็จะ คือตอนนั้น ขึ้นมาเป็นโค้ชเนี่ยผมอายุแค่30เองมั้งรู้สึกจะ30 ปี 25
โอ้น้อย น้อยนะฮะน้อยน้อยผมว่าน้อย
ครับ ครับคือท่าเรือเขา
อืม
ผลักดันให้ขึ้นมานะครับ
อืมครับ
ก็เลย พอทำไปเนี่ยก็เจอ อย่างทหารอากาศก็สุชินกสิวัฒน์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แบงก์กรุงเทพก็จะมีสลาวุธมีพี่น้อยอนันต์อมรเกียรติ
โอ้รุ่นเก่างั้นเลยครับผม
พวกนี้นะครับ ครับพวกนี้ก็เรียกว่า40-50ขึ้นนะครับก็
อื ม
ไปผม ทำทีมท่าเรือ
ครับ
แล้วเผอิญได้แชมป์แล้วก็ชนะนาทีสุดท้ายเนี่ย เป็นชนะแบงก์กรุงเทพชนะ ทหารอากาศชนะกรุงไทยอะไรพวกนี้นะครับ
โอ้
กีฬาแห่งชาติ
ครับตอนนั้นสโมสรการท่าเรือกำลังบูมมากเลยนะฮะตอนที่พี่เชิดทำตอนนั้นนะฮะ
พี่ชินอ่ะสุ ครับครับครับ
นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราค่อยฉลับไปทางนักเตะทีมชาติไทยหน่อยฮะผมอยากรู้จังเลยเนี่ยนะครับเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนพญาแลพญาแลนี่ที่ไหนฮะ
ชัยภูมิครับ
อ๋อพี่เชิดเป็นคนชัยภูมิ
บ้านเกิดครับเป็นบ้านเกิดอยู่ชัยภูมิครับ
โอ้ชัยภูมินี่ปั้นนักฟุตบอลเนี่ยเข้าสู่กรุงเทพมหานครนี่เยอะเลยนะ โด่งดังเยอะเลย นะครับ
จากผมมาก็เป็นสุทิน วัชระพงษ์สวัสดิ์มาเป็นสุลักษณ์
อืม ครับ
ชัยกิติรณชัยสยมชัยพวกนี้ครับ
ครับ อ๋อนั่นคือจากชัยภูมิทั้งนั้นเลยนะฮะ
ครับจากชัยภูมิทั้งนั้นเลย
แล้วคนนี้อ่ะนะก็อาจารย์เชื่อรู้จักแล้วนะครับในติ๊กอ่ะผู้ชงคำทอง
อ๋อ ชงคำทองเป็น เขาเคยเป็นนายกเทศมนตรีของอำเภอจตุรัส
<laughs> ใช่ ครับผมครับ
ครับ แล้วก็เป็นผู้รักษาประตูของการท่าเรือได้ทั้งแชมป์ถ้วยกอเอฟเอคัพอะไร
อืมอืม
รุ่นนั้นก็น่าจะเป็นรุ่นเดียวกับเจี๊ยบเนี่ยมั้ง
ใช่ครับใช่ครับมสวรุ่นเดียวกันฮะมสวรุ่นเดียวกัน
ใช่ไหม อ๋อได้แล้วนะประมาณนั้น
ครับตรงนั้นครับครับ
ครับ
เอาละครับทีนี้ก็อยากจะคุยนิดนึงนะครับเอาหลังจากที่พี่เชิดเนี่ยนะครับนะคว่ำวอร์ดอยู่ที่ชัยภูมิมานาน นะแล้วเข้ามาอยู่สโมสรการท่าเรือได้ยังไงฮะเนี่ยจนถึงติดทีมชาติเนี่ย
อ๋อตอนแรกนี่ผมเล่นให้ตำรวจก่อนนะครับเล่นเยาวชนให้ตำรวจ
อ๋อ ครับ
เย็นยงนะหนองคายตอนนั้นผมเข้าเรียนปีหนึ่ง
ครับ
ก็18กว่าอะไรเนี้ยครับก็ มาเอานักฟุตบอลจาก พละศึกษานะครับไปเล่นเยาวชนให้กับตำรวจผมก็เลยเป็นหนึ่งในนั้นที่ไป
อื
ก็
ม
เรียกว่าพอไป จับพลัดจับผลูเล่นก็ติดเยาวชนไทยเลย นะครับ
โอ้ครับ
แล้วก็เล่นทีมชาติชุดบีด้วย
ครับ
มันจะเรียกว่าทีมชาติชุดบีไม่ได้เพราะตอนนั้นมันไม่มีทีมชาติชุดบีเขาเรียกกรุงเทพผสม
อืม กรุงเทพผสมนะฮะ
นะครับ ครับ
ในอดีต
ก่อนนี้คือถ้าเอาใช้ชื่อทีมชาติอุ่นเครื่องเนี่ย มันมีผลเรื่องแพ้ชนะมาแล้วมันดูทีมชาติแพ้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยใช้กรุงเทพผสม
ครับ อื
ครับ
มนะ
ก็เล่นมาครับ
ก็คือว่า
แล้วก็
ก่อน
ย้ายมาอยู่ราชประชา
ครับก่อนที่เริ่มต้นสโมสรตำรวจเนี่ยอ๋อตอนนั้นอาจารย์เชิดเรียนอยู่มสวพละศึกษารุ่นหนึ่งหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับผมมสวพละศึกษารุ่นหนึ่งเลยครับ
โอ้รุ่นหนึ่งเลยนะครับนะผมนี่ก็รุ่น11แล้วแหละนะโอ้โหพี่เชิดรุ่นหนึ่งนะขนาดไหนอ๋อแล้วก็ไปเล่นให้กับเยาวชนตำรวจเลยฮะตอนนั้นนะฮะ
อ๋อ <laughs> ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็แล้วผันตัวเองมาอยู่สโมสรการท่าเรือยังไงฮะ
ก็ พอเรียนจบ พอดีก็ปี1819ผมก็ ย้ายมาท่าเรือ
อืม ครับ ตอนนั้นก็คือโดดเด่นมากเลยล่ะปีกซ้ายมหาภัยเนี่ย
ครับ ครับตอนนั้นก็กำลัง เรียกว่ากำลังห้าวมั้ง
ครับครับครับ
22 23อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ก็เรียกเล่นควบคู่กันมากับพี่เจษฎาณพัทลุงเลยป่ะ
ใช่ครับ คือตอนนั้นเนี่ย ทีมชาติเนี่ยนะครับ ผมเล่นปีกซ้าย
ครับ
เจษฎาพรกับวีรยุทธ์เล่นศูนย์หน้า
อื
ปีกขวานิวัฒน์
ม อืมเข้าขากันเลยฮะเข้าขากันมากเลย
นะครับ ครับก็ แต่ ผมกับวีรยุทธ์เนี่ยคือท่าเรือ
ครับ
ไม่เป็นราชประชากับราชวิถี
อืมอืมอืม
เจษฎาพรกับนิวัฒน์เนี่ยจะเป็น ท่าเรือ
ครับ
นะครับ คือตอนนั้น ท่าเรือกับ ราชประชา ก็แบ่งกันเป็นแชมป์ถ้วยกอเอางี้แล้วกัน
อืม
เป็นยุคของ เป็นยุคของท่าเรือ
กับราชประชา
ราชวิถีราชประชา
ราชสีราชประชานะฮะ
ครับแล้วเพื่อนเราได้แชมป์เซียบเกมครั้งสุดท้ายที่จัดที่กรุงเทพก็คือซีเกมในปัจจุบันเนี่ยครับ
นะ ครับ
ปีนั้นปี18พอปี18ได้คุณแถมศิลป์รัตนพันธ์เนี่ยเป็นผู้จัดการทีมท่าเรือ
ครับ
ก็ทับทามผมอะมา
อ๋อให้มาเป็นโค้ช
ให้มาย้ายมาท่าเรือไหมอาจจะได้มาเล่นร่วมกับเจนเล่นกับพี่นิวัฒน์อะไรโอเค
อ๋อก็ดึงพี่เชิดมา
จบมาพอดี
ครับ
ครับก็เลยผมก็เลยตัดสินใจมา
ดึง อืมโอ้นานแล้วเนี่ยมาอยู่ท่าเรือตั้งแต่ปีไหนฮะเนี่ย
19ครับ
โอ้19นะฮะนะครับนะ 19
ครับมา19มาถึงทัวร์นาเมนต์แรกก็เล่นได้แชมป์ถ้วยกอเลย
อืมนะฮะตอนนั้นท่าเรือเนี่ยโอ้โห
ซึ่ง ปีนั้นถ้วยกอปี19ของท่าเรือเนี่ยไม่เสียประตูเลยนะครับ
ก็คือว่า
ไม่เสียประตูเลยทั้งทัวร์นาเมนต์
ชนะรวดมาตลอดเลย
ใช่ครับแล้วชัยวัฒน์พรหมมันได้ถ้วยอัศวินอ่ะ ปีนั้นนะครับ
อืม อืมนะครับนะพี่ชัยวัฒน์
แล้ว หลังจากนั้นก็อยู่ท่าเรือมาตลอดเลยครับทำงานท่าเรือ
ครับ นะอยู่ท่าเรือแล้วก็ได้มาปฏิบัติหน้าที่ก็คือว่าทำงานที่ท่าเรือเลย
ครับ
นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็สร้างนักฟุตบอลเนี่ยมาโดยตลอดฮะนะ
ครับก็
โดยเฉพาะเด็กเนี่ยมาจากไหนฮะเด็กนักฟุตบอลที่มาที่ท่าเรือดีๆเนี่ย
ทั่วประเทศเลยนะทางใต้ก็มีทางเหนือก็มีทางอีสานแต่ส่วนมากจะเป็นทางอีสาน
ครับ
เพราะผมจะคุ้น
อืมอืม
โดยเฉพาะชัยภูมิเนี่ย
อืม
ในช่วงนั้นผมก็จะเป็นพวก ผู้ชงคำทองเนี่ย
ครับ
ประตู
ครับ
ไอ้เวชระพงษ์สวัสดิ์
อืม
รณชัยสยมชัย
ครับ
เนี่ยพิสิทธิ์วงศ์ต่างตา
อืม
อะไรพวกเนี้ย แล้วก็มี
โอ้
จาก ไอ้อดิพงษ์นุกรนวรัตน์เนี่ยจาก
โอ้โห
ปากช่องโคราช
มาจากโคราชเลยนะพี่อดิพงษ์พี่แต้
ครับ ครับ
ครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับนะหลังจากที่โอ้โหตอนนั้นต้องบอกว่าสโมสรการท่าเรือในฟ้าเปิดเลยนะ ฟ้าเปิดแล้วจนมาถึงณปัจจุบันนี้มีความเปลี่ยนแปลงทางสโมสรยังไงครับพี่เชิดครับ
คือสมัยก่อนเนี่ย เงินล้านหนึ่งเนี่ยมันทำ4ถ้วย
งบประมาณ1 ล้าน
เพราะว่า อย่างเจี๊ยบเนี่ยก็เคยเป็นลูกจ้างชั่วคราวของท่าเรือถูกไหม
ครับ ครับ
ครับคือเราคือเอาบรรจุเขาเป็นพนักงาน
ครับ
แบงก์กรุงเทพก็บรรจุเป็นพนักงานทหารอากาศก็เป็นข้าราชการทหาร
ใช่
ทีมเอกชนจริงๆแล้วก็จะมีราชประชากับ
ครับ
ราชวิถี แล้วพอราชวิถีแตกทัพก็ย้ายมาท่าเรือมั่งย้ายไปแบงก์กรุงเทพมั่งย้ายไป
อืม
ทุกแตกกันไปทุกที่
ครับ
นะครับก็ เรียกว่า กษัตริย์การเซ็นหลังจากราชวิถี กับราชประชา หลังจากยุคหม่อมเจตนั่นก็ค่อนข้างจะเริ่มดาวลงมา
อืมออนแอนแล้ว
มัน ก็ครับมาเริ่ม มามี ท่าเรือ ที่ขึ้นหม้อมาตอนเริ่มจากตรงนั้นมีกสิกรไทยเริ่มเข้ามา
ครับ
แล้วช่วงหลังจากนั้นก็มีทหารอากาศก็ย้อนกลับมารุ่นตุ๊กปิยพงศ์
อืมอืม ครับ
แบงก์กรุงเทพก็เริ่มแรงขึ้นมา
อ่า
พี่ชัยคงศรี เฉลิมวุฒิสง่าพลไอ้
อืมอืม
เล็กประตูศิริศักดิ์
ครับ
แย้มแสงพวกนี้
เยี่ยมแสงครับ
ก็ขึ้นมาครับ
อืม นั่นคือยุคก่อนๆนั้นบูมมากนะฮะนะครับนะก็สมัยก่อนเนี่ยนะครับนะนักเตะอาชีพเนี่ย นะไม่เหมือนสมัยนี้เลยนะฮะไม่เหมือนสมัยนี้ เอ๊ะแล้วทำไม การท่าเรือแห่งประเทศไทยมายุคเขาเรียกว่ามียุคตกต่ำไปอยู่ช่วงหนึ่งอะฮะอาจารย์เชิดศักดิ์ครับ เป็นเพราะอะไรฮะ
ก็ ในช่วงนั้น มันมีไทยลีกเริ่มเป็นลีกอาชีพ ค่อนข้างจะ เต็มตัวนะครับ
ครับ
ซึ่งหน่วยงานราชการทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นทหารอากาศทหารบก ขนาดแบงก์กรุงเทพกสิกรอะไรพวกนี้ยังต้องเลิก ในขณะเดียวกันท่าเรือเราก็คิดว่าส่งเสริมเด็ก
อืม ครับ
ที่จะเล่นทีมชาติมากกว่าก็ ส่งไปส่งแต่ว่าไอ้การที่จะให้ซื้อตัวเป็นล้านหรือจ่าย ค่าตัวเดือนละแสนเนี่ยมันก็ทำได้ยากใช่ไหมครับ
อืมมันติดที่งบประมาณ
มันก็แค่ประคองตัว
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาเนี่ย ก็ ไม่ได้มีความรู้จริงอ่ะคิดว่าเข้ามาทำฟุตบอลเนี่ย จะทำกำไรได้อันนี้คือปัญหาแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนมาทำฟุตบอลเนี่ยมันขาดทุนทุกคนแหละครับ
อื ม ครับครับ
แล้วจนกระทั่งมาถึง ยุค มาดามแป้ง
ครับ
ก็ต้องบอกว่าเขาบ้าจริง
เขาทุ่มจริงๆเลยนะทุ่มให้เลยนะ
อะไรเงี้ย ครับ ครับ
อืม
ก็คือหนึ่งเขามี
ครับ
เขาให้
ครับ
แล้วก็มีลูกบ้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ ใจถึงพึ่งได้ใจถึงพึ่งได้เลยใช่ไหม
เพราะฉะนั้น ครับก็ลักษณะนั้น มันก็เลย
อืม
ขยับขึ้นมาตอนนี้ก็ จ่าฝูงอยู่นะตอนเนี้ยจ่าฝูงอยู่
ครับครับก็นำอยู่ฮะ
รู้สึกว่าวันนี้มั้งวันนี้หรือพรุ่งนี้เจอแบงคอกเนี่ยก็ ใคร ชนะก็ขึ้นจ่าฝูงเดียวๆอ่ะ
อืมนะครับและนั่นคือเขาเรียกว่าเป็นตำนานของเก่าการท่าเรือแห่งประเทศไทยแล้วก็ของใหม่นะที่มาผสมผสานกันนะครับ
ครับ ครับ
นะซึ่งแต่ก่อนเนี่ยการท่าเรือจะมีสองสนามสนามบนและสนามล่างถูกไหมฮะ
ครับ
มีสนามบนสนามล่างและปัจจุบันนี้ไอ้สนามล่างเนี่ยเขาใช้เป็นสนามไทยลีกไปแล้วฮะ อันนั้น
ใช่ใช่ใช่
งบประมาณของสโมสรการท่าเรือเขาสรรหามาใช่ไหมยังไงฮะ
คือท่าเรือทำก่อนแล้วตั้งแต่ยังไม่มีไทยลีกเลย อัฒจันทร์
อืมครับครับ
อ่ะ ก็เรียกว่าก็เป็นนโยบายของการส่งเสริมของผู้อำนวยการท่าเรือรวมทั้งนายแพทย์ทรงวงศ์วานิชก็พยายามผลักดันให้มี
ครับคุณหมอทรงฮะ
ก็เรียกว่ายุคนี้มาก็ได้ผลบุญจากตรงนั้น
ครับ
แล้วก็มาเสริมอัฒจันทร์ที่ไม่ใช่ เป็นอัฒจันทร์เหล็กที่ถอดได้เอาอย่างนี้แล้วกัน
อืมนะ
ก่อนนี้มี3สนามนะคุณเจี๊ยบไม่ใช่2สนาม
ครับ ครับ
อีกสนามหนึ่งก็คือที่ลงยิม
ที่โรงยิมเนี่ย
ยุคแรกเลย
ครับ อืมพอแต่ก่อนที่เห็นซ้อมกันถ้วยกอถ้วยขอก็จะลงสนามบนนะถ้วยคอถ้วยงอก็สนามล่างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับครับ
นะก็
ครับครับ
เอาละครับนะนั่นคือ ที่พี่เชิดศักดิ์ชัยบุตรเนี่ยได้สร้างเอาไว้เป็นตำนานเอาไว้นะสโมสรการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับ นะทีนี้อยากจะย้อนถามกลับไปนิดหนึ่งฮะจากที่เป็นนักเตะนะทีมชาติไทยเนี่ยหลายสมัยหลายรุ่นเหลือเกินเนี่ย เล่นปีกซ้ายด้วยนะครับทำประตูได้ไปเนี่ยนะครับนะตั้งแต่ที่ว่าลงเล่นทีมชาติไทยได้ประมาณกี่ประตูฮะ พอจำได้ไหม
น่าจะสัก20กว่านะ
อืม
20 กว่า
นะครับปีกซ้ายนี่นะปีกซ้ายทั้งโยนทั้งเปิดนี่นะ ทั้งยิงนี่นะ
ครับ ครับ
นะครับนะก็20กว่าแม้ถ้าเพื่อนๆรุ่นเก่ารุ่นใหม่เนี่ยนะครับนะถ้าเห็นน้าเชิดเล่นสมัยก่อนนะโอ้โหเรียกว่า หาตัวจับยากเหลือเกินนะครับนะเขาเรียกว่า ปีกซ้ายมหาปลัยจริงๆนะอย่างนั้นจริงๆแล้วปัจจุบันนี้ยังได้อยู่ไหมฮะ
ก็ เล่นในลีกอายุ 70 ยังเล่นกันอยู่ครับ
โอ้โหลี 70 ครับยังเล่นกันอยู่นะ
เดินสาย บอลสูงอายุอยู่ก็ยังพอเล่นได้ครับ
ครับครับครับ นะก็เห็น พี่จุ๋มนะครับนะการท่าเรือนะยังเดินสายแบบเหมือนวัยรุ่นเลยอ่ะ
ครับ ใช่ใช่ใช่โอ้ยตอนนี้บอลสูงอายุฮอตมาก ถ้าคุณอยากจะเล่นเนี่ยมีให้เล่นทุกวัน
ฮอตมากเลย ครับ
รอบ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 กรุงเทพเนี่ยนะครับ
เต็มไปหมด
เต็มไปหมดคือ คือพอสูงอายุมาปุ๊บเนี่ย เงื่อนไขมันแตกต่างออกไปเขาดูแลตัวเองได้
อืม อืม
ไปสนามนี้จ่ายค่าสนาม200ก็ไปแชร์เล่นกับทีมนี้ได้อะไรเงี้ยมัน
อืมอืม
เป็นการออกกำลังกายที่ถูกสุดแล้ว
ครับ ก็เป็นมิติใหม่นะของกลุ่มผู้อาวุโสนะฮะนักฟุตบอลอาวุโสนะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วทำไมนักฟุตบอลอาวุโสเนี่ยนะยังลืมตัวเองหรือเปล่าเล่นที่รุนแรงเหลือเกินไม่นึกถึงสุขภาพเลยยังมีอยู่นะอาจารย์เจอนะ
ฟุตบอลเนี่ย มันก็เป็นธรรมชาติของมัน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่
ครับ
ถ้าคุณเริ่มมีกำลังเมื่อไหร่
อ
มันก็จะเริ่มมีความรุนแรงขึ้นมาเพราะมีแรงที่จะเตะมีแรงที่จะไล่มีแรงที่จะทำเกมอะไรอย่างเงี้ย
ืม ครับ ครับ
มันก็ คืออย่าไปมองว่าบอลอาวุโส จะเล่นกันแรงไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เราอย่าว่า เพียงแต่ว่าทุกคนต้องรู้ limit ของตัวเองแค่นั้นเองว่า โอ้โหไอ้นี่มัน เล่นหนักเล่นแรงก็เพราะเขามีแรงที่จะเล่นหนักเล่นแรง
อืม
เรามีเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าอย่างว่า ตอนนี้การแข่งขัน มันสูง
อืม
แต่ละจังหวัดแต่ละทีมแต่ละอำเภอแต่ละสปอนเซอร์ ก็อยากชนะอยากจะชนะกันทั้งนั้นก็เลย มันก็ค่อนข้างจะ พอเจ็บมาเนี่ยก็บอกโอ้โห
<laughs>
อายุ50 60 70แล้วจะเอาอะไรกันนักกันหนาแต่ว่าจริงๆแล้ว
เออ
ขึ้นชื่อว่าฟุตบอลเนี่ย
ครับ
คุณเอาเด็ก7 ขวบเล่นกันเขาก็เตะกัน
อืม
10 ขวบก็เตะ
ครับ
15 20จนถึงไทยลีกมันก็อันเดียวกันนะครับ
นะที่ผมได้ลงไปเล่นนะครับนะลีกอาวุโสนี่นะก็คิดว่าคงจะประนีประนอมกันนะเล่นเพื่อสุขภาพเล่นเพื่อมิตรภาพโอ้โหพอได้ลงสนามแล้วล่ะนะครับนะเหมือนเล่นสโมสรเลยอะนะอาจารย์เชิดนะ
ใช่ มัน ได้ไม่ได้ ไอ้นี่ก็เคยเล่นถ้วยกอยนี่เคยเล่นถ้วยขอไอ้นี่ก็เคยเล่นเยาวชนไอ้นี่
ใช่ ครับ
โอ้มัน ยิ่งพอเริ่มมีแรงปุ๊บเนี่ยมัน
ฮึกเหิม
เริ่มเอ้ยเริ่มสนุกเริ่มมันอะไรอย่างเงี้ยมัน
มันฮึกเหิมป่ะฮะ <laughs> ครับใช่ใช่ใช่ฮะนั่นคือเป็นเรื่องของฟุตบอลรุ่นอาวุโสนะฮะในการส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นอดีตทีมชาติไทยเล่นสโมสรกันมาอะไรกันมา
ใช่ใช่ใช่
นะ ถ้าจริงแล้วอาวุโสเนี่ยเขาต้องการมาเล่นเนี่ยเพื่อพบปะสังสรรค์เจอเพื่อนฝูงเจอพี่เจอน้องกัน นะแล้วก็ที่สำคัญดูแลเรื่องของสุขภาพเท่านั้นแหละใช่ไหมอย่างอาจารย์เชิดจะทำไม
อันนั้นมันเป็นแค่คำพูด
สุขภาพดีเหลือเกิน <laughs> โอเคครับผม
แค่ วาทกรรม
โอ
แค่วาทะ
้ เหรอ
ที่แบบพอนั่นจริงๆแล้วมัน ไม่ได้หรอก
พอลงสนามแล้วคิดว่าตัวเองหนุ่มใช่ไหมลงสนามคิดว่าตัวเองหนุ่มตลอด
พอมาปุ๊บเนี่ย ครับ กีฬาเนี่ยมันพอสุดท้ายมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี หยอกเย้า
ครับ
แย่
ครับ
โหมึงหมดสภาพแล้ว ไอ้ไหวเปล่าวะ
เออ
อะไรเงี้ยมันบางทีมันเหมือน
เออ
คนพูดกับคนถูกกล่าวถึงเนี่ยมัน บางทีมัน
แตกต่างกัน
บางคนก็ทำใจไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออเป็นอย่างนั้นแล้วอย่างพี่เชิดเนี่ยขออนุญาตนะฮะ นะก็พูดง่ายว่าลีลายังมีอยู่ละอายุเท่าไหร่แล้วอาจารย์ อายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้71ครับ
71แล้วทำไมโอ้โหร่างกายดูแข็งแรงเป๊ะเลยอะเพราะอะไรอย่างเงี้ยรักษาตัวเองดูแลตัวเองตลอดใช่ไหม
มันบางคนมันถูกบังคับโดยอาชีพ
อืม
โดยพรรคพวกเพื่อนฝูง อย่างผมเนี่ย คนนั้นมาชวนไปเฮ้ยช่วยหน่อยดิ
อืม
กระทรวงนั้นเชิญมา
ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่อยาก ให้ไปช่วยเตะหน่อยอะไรเงี้ยมันก็ไปเรื่อยๆพอเตะไปเรื่อยๆมันก็เหมือนกับการทำสร้างร่างกายอยู่ตลอดเวลา
อืม
คือ แล้วส่วนมากพวกอาวุโสตอนเนี้ย พอเขามีพรรคพวกเพื่อนฝูงที่ไปเนี่ย บางคน ทีแรกก็ไปเล่นสนุกสนานเพื่อออกกำลังพอออกกำลังพอได้ออกกำลังร่างกายมันดีขึ้นเขาก็
ครับ
มีความรู้สึกว่าเฮ้ยไปสนุก
อืม อืม
อะไรเงี้ยยิ่งพวกเกษียณแล้วตอนเนี้ย
ครับ
คือคุณจะทำอะไร
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือไปเตะฟุตบอลอาทิตย์ละครั้งก็โอ้โหสนุกสนานแล้ว อันนี้มันเป็นเหมือนเลยปรัชญา มันเป็นเหมือนความต้องการของมนุษย์อยู่แล้วอะ
อืม
ที่จะต้องการที่ จะสังสรรค์อะไรเงี้ยเอางี้แล้วกัน
ครับครับ นะนั่นก็ถือว่ามันเป็นความสุขนะครับนะของผู้อาวุโสนะครับผู้ผ่านการเล่นฟุตบอลมาเนี่ย นะพอได้ลงเล่นแต่ละครั้งโอ้มีความสุขมากเลยนะ นะครับ นะแล้วอย่างพี่ตุ่มพี่เทพพิทักษ์เนี่ยรุ่นเดียวกันป่ะฮะ
พี่ตุ่มเป็นรุ่นพี่1 ปีครับ
อ๋อมสวเหมือนกันใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ตุ่มเนี่ยเขาเป็นรุ่นวส
อ๋อวส
ก่อนที่จะเป็นมสวเนี่ย
เลยฮะ
ก่อนนี้จะเป็นวิทยาลัยพละศึกษา
ครับ
แล้วเราก็พอเป็นปริญญาเนี่ยเราก็จะ ยกฐานะขึ้นมาเป็นวิทยาลัยวิชาการศึกษา
ครับ
ซึ่งรุ่นนั้นของอำนาจเฉลิมชวลิตเนี่ยจะเป็นรุ่นหนึ่ง
อืม
เทพิทักษ์เนี่ยรู้สึกจะเป็นรุ่นสาม
รุ่นสาม
รุ่นผมเนี่ยจริงๆจะต้องเป็นรุ่นสี่
อ๋อวส
แต่ว่าบังเอิญยกฐานะจาก วิทยาลัยวิชาการศึกษา เป็นมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
มาเป็น ครับ
พวกผมก็เลยต้องเป็นรุ่นหนึ่ง
อืมนะอ๋อพี่ตุ่มนี่วสรุ่นสามใช่ไหม รุ่นสามนี่นะครับ
ใช่ครับ
เอาละในเมื่อ
เทพิทักษ์สุรินทร์เข็มเงิน
อืม
องอาจใจทัศกุล นักพากย์มวย ช่องสามตอนเนี้ย
ครับครับ
เนี่ย
ครับ
รุ่นเนี้ยเขาก็
ก็อยู่เป็นเขาเรียกว่าก่อนรุ่นพระก็แล้วกันนะฮะตรงนี้นะครับ
ใช่ใช่
เอาละครับนะพี่ เชิดศักดิ์ฮะเวลาเราเหลือประมาณสัก8 นาทีนะอยากจะให้คุยถึงเรื่องตอนนี้พี่เชิดเนี่ยเป็นนายกสมาคมพละศึกษาแห่งประเทศไทยฮะ
อ๋อไม่ผมเป็นอุปนายกนายกคือ อดีตนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยวิจิตรเกตแก้วดรดาโต๊ะดรวิจิตรเกตแก้วเป็นนายก
อ๋อ อ๋อเป็นนายกอยู่
ผมเป็นอุปนายกครับ
อุปนายกฮะแล้วตอนนี้เรื่องของการดำเนินกิจกรรมอะไรยังไงอย่างต่อเนื่องตอนนี้ทำยังไงบ้างครับ
ครับ กิจกรรมต่อเนื่องเนี่ยก็คือ เรากำลังจะพยายามที่จะรวบรวมคนพละศึกษา
ครับ
สมาคมพยายามจะเป็นศูนย์กลางที่จะเชื่อมต่อ ให้กับ พละศึกษาทุกคน ที่ ต้องการจะทำกิจกรรม
ครับ
อย่างคุณเจี๊ยบเนี่ย
ครับ
ต้องการที่จะ นั่นแอโรบิกเราก็ติดต่อกลุ่มของอาจารย์อ้อยซึ่งทำ
อืม อืม
แอโรบิกให้
เรื่องแอโรบิกอ่า
อาจารย์เจี๊ยบ ก็คิดว่า เอ๊ะเขาแต่งตั้งให้ผมเป็นโค้ชตะกร้อแต่
อืม
ผมก็จะ
สรรหา
ประสานไปทางโค้ชทีมชาติซึ่งเป็นรุ่นน้องผมสัก3 ปี 4 ปีอ่ะไอ
ครับ
ชื่ออะไรอ่ะ ติดอยู่กับปากเนี่ยดูสิ
อืม
โค้ชตะกร้อมา30 ปีแล้วมั้งน่ะ
อืมก็จะเอามาสอนตะกร้อ
ใช่ถ้าคุณอยากจะ นักกีฬามีนักกีฬาเนี่ยเราก็จะมีอย่างปุษดีเล่าปิ่นการพี่
รัดใจสีเพชร
อานัทรัตนพลอะไรอย่างเงี้ย
รัดใจสีเพชรอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
รัฐใจสีเพชรอะไรคือเราสามารถที่จะประสานจากโคกันได้ให้เขาไปเป็นวิทยากรให้ไปให้คำแนะนำหรืออะไรต่ออะไร
ครับ ครับ
หรือต้องการอะไรต้องการกอล์ฟเราก็มี นักกอล์ฟระดับโปร
ครับ
ต้องการที่จะคือ สมาคมอ่ะจะเป็นเหมือนศูนย์กลางในการที่จะรวบรวม คนพละศึกษาที่จะเข้ามา
อืม ทำกิจกรรมร่วมกัน
ครับทำกิจกรรมต่างๆ
อืมนะครับ
คืออย่างเขาคงจะบอกไม่ได้ว่าเอาเยอะ พูดถึงกีฬา ถ้าคุณนึกอะไรไม่ออก มาบอกสมาคมสมาคมจะประสานให้
อืมครับ
ทางในสมาคมเนี่ยเรามีทั้ง ต๋อมนี่ น่าจะรุ่นหลัง เจี๊ยบนะ
ครับรุ่นหลังครับรุ่นหลังฮะครับ
ที่ภาคมวยเนี่ยนะ
ครับ
ภาคมวยช่องเจ็ด
ใช่ใช่
มวยเด็ดอะไรเนี่ยตอนนี้ที่กำลังดังจัดเลย
ครับ อืม
แล้วก็จะมี ระดับผู้อำนวยการกองของกกท.มาเป็นเลขาให้
อืมอืม
มีนักธุรกิจ ที่ประสบความสำเร็จอะไรเงี้ย
ครับ
ที่จะเข้ามาอยู่ในสมาคม
ครับ
มี ด็อกเตอร์สาขาต่างๆที่เข้ามา
เข้ามาในสมาคมตรงนี้นะฮะเอาละครับนะก็พิเชษฮะเวลาเราเหลืออีก2
ครับที่เข้ามาในสมาคมพละเรา
นาทีเท่านั้นเองฮะนะก็อยากจะฝากไปยังสมาชิกกลุ่มของสมาคมพละศึกษาของเราหน่อยครับ
ครับ ครับก็ คิดอะไรไม่ออก มาบอกสมาคมพละ
ครับ
ประสานให้นะครับ
ครับ
ทุกๆเรื่อง เรา นายกวิจิตรก็คือพยายามที่จะทำให้ทุกกลุ่มทุกอะไรได้โดยเฉพาะเมื่อ ปลายปีที่แล้ว เราจัดรวมพลคนพละศึกษาโอ้โหหน้าสนามศุภเลยตรง
ครับ อืม
พระพลบุรีข้างหน้าใหญ่มากก็คน ก็โต๊ะสักประมาณเท่าไหร่
ตอนนั้น
เกือบ100โต๊ะ
ผมอยากจะไปร่วมอยู่แล้วแต่ผมติดเตียงอยู่ <laughs> ตอนนั้นติดเตียงอยู่
ใช่ใช่ หลายคนก็ มันจะแบบนี้แหละครับเพราะว่าบางคนตั้งใจโอ้แต่วันนั้นมากันเยอะมาก
ครับ อื
ทั่วประเทศละที่มาเพราะว่า
ม แล้ว
เราก็ ตั้ง นายกวิจิตรก็ตั้งใจจริงๆในการที่จะรวบรวมคนเหล่านั้นมา
ครับ เอาละครับเวลาของเราหมดแล้วฮะนะครับแล้วก็ฝากเอาไว้ให้กับกลุ่มพลักษาดูแลสุขภาพร่างกายหน่อยครับพี่เชิดครับ
ครับ ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับพี่เชิดศักดิ์ชัยบุตรครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับเจี๊ยบสวัสดีครับ
นะฮะก็นี่นะครับนะก็ถือว่าเรามาเปิดตำนานนะครับนะโค้ชหมอผีของเราโค้ชหมอผีเมืองไทยนะฮะ นะครับนะแล้วก็เป็นนักเตะ อีซ้ายนะครับนะปีกซ้ายมหาภัยด้วยนะพี่เชิดศักดิ์ชัยบุตรนะครับขอบคุณนะที่ให้เกียรติกับทางรายการสรรหาเรื่องมาคุยนะที่เรามาคุยกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวใน EP ต่อไปนะเราก็จะเชิญบุคคลในวงการฟุตบอลเนี่ยมาพูดคุยกันนะครับวันนี้ขอบคุณ นะเพื่อนสนิทมิตรสหายทุกท่านในวงการกีฬาฟุตบอลนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็ รับฟังนะทางช่อง Yossares Channel วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ